สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Monster Hunter Wilds Endgame นะครับ หรือว่า Endgame ของ Monster Hunter Wilds นะว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่กำลังคิดว่าอยากจะซื้อเกมนี้นะต้องมีแต่อยากรู้ก่อนนะครับว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะฮะเกมนี้อ่ะ Monster Hunter Wilds เนี่ยมันเป็นเกมแนวฟาร์มครับเกมฟาร์ม ก็คือสิ่งที่เราต้องทำหลังจากเราเล่นจบแล้วเนี่ยก็คือฟาร์มครับก็คือเล่นเพิ่มก็คือฆ่า Monster เพิ่มเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเกมนี้มีคอนเทนต์ค่อนข้างมากที่ทำให้เราสามารถเล่นได้ต่อได้ค่อนข้างนานครับผมเล่นกับเพื่อนก็ได้นะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากเล่นเนื้อเรื่องจบแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นจบหรือกำลังเล่นอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อนะครับ เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วเนี่ย Monster Hunter จะไม่ค่อยบอกมันจะไม่ค่อยสอนหรอกครับว่าควรไปทางไหนต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเกราะที่เราใส่หรืออะไรที่เราใช้มาเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าเกราะของขั้นใหม่ เพราะว่า Monster ในระดับใหม่ที่เรามาเจอหลังจากเล่นเนื้อเรื่องจบเนี่ยมันเป็น High Rank หรือระดับสูงนะครับ เป็น Monster ระดับสูง High Rank นะครับ Monster High Rank เนี่ยนอกจากว่าจะมีdamage มากขึ้นแล้ว มันก็ยังจะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ แต่ผมจะไม่เล่ามากเพราะมันอาจจะเข้าข่ายสปอยเลอร์ค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าพูดง่ายๆก็คือเกราะที่ของ Monster ประเภทใหม่ที่เราจะสามารถฆ่าได้ก็จะมีความสามารถมากขึ้นนะ หรือ equipment skill นะครับ equipment skill เนี่ยแต่ละเกราะมันจะมีไม่เหมือนกัน และแต่ละเกราะเนี่ยก็จะให้ความสามารถแตกต่างกันไปอีกนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเกราะในปัจจุบันที่ผมใส่ก็คือประมาณนี้นะครับ อ่ะทางขวาที่เห็นก็คือเป็นประเภทแต่ละ skill ที่ผมมีนะครับ อย่างเช่น critical boost offensive guard handicraft agitator นะครับ skill พวกนี้ก็คือให้ความสามารถพิเศษของมันเองนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างก็คือ critical boost แล้วกันนะฮะว่าสิ่งที่ critical boost ทำก็คือเพิ่ม damage critical โดย 40%ครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ หรือว่า offensive guard ก็คือจะได้รับโจมตีมากขึ้น 15%เวลาเราบล็อก เวลาเรา perfect block นะครับ หรือกันตรงเวลาประมาณนี้นะฮะ เราจะหาพวก skill พวกนี้มาได้จากไหนนะครับ ก็คือแต่ละเกราะที่เราใส่เนี่ยเกราะ high rank นะครับ low rank ก็มีนะครับ แต่ว่า high rank จะมี skill มากกว่านะฮะ เกราะ high rank เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษของมันเองอยู่นะครับ อย่างเช่นเกราะชิ้นนี้ จะบวก skill ที่ชื่อว่า agitator เป็น 2 ขั้นนะครับ หรือเกราะอันนี้จะบวก weakness exploit เป็น1 level นะครับ ของพวกเนี้ยเวลาเราใส่มาเป็นเซตหรือว่าอะไรก็จะมีความสามารถของมันเองอีกเหมือนกัน อย่างเช่นผมใส่Guardian Fogger Helm แล้วก็ถุงมือนะครับ ก็จะได้เป็นเซต Fogger Anjanath Will นะครับ ก็เป็นขั้น 2 นะฮะ หรือใส่ชุดกอ 2 ชิ้น ก็จะได้เป็นกอมาการาสไทเรนีนะครับ 2 ชิ้นเหมือนกันนะฮะ ของพวกนี้จะได้รับจากการที่เราใส่เกราะที่เราจงใจใส่แล้วกันครับ แต่ว่ามากไปกว่านั้นก็คือ gem ครับ หรือว่าประดับนั่นเองนะฮะ Decoration หรือผมจะเรียกว่า gem แล้วกันว่ามันให้ความสามารถพิเศษก็คือจะให้เป็น skill เลยครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือ Critical นั่นแหละครับ Critical Jewel 3นะฮะ ที่ผมมี Critical Jewel เนี่ยคือไม่ได้มาจากอาวุธ แต่ว่ามาจากประดับทั้งนั้นเลยครับ ใน Jewel ตัวนี้ผมใส่ขั้น 3 แต่ผมใส่ 2 อัน 3 กับ 2 เลยได้เป็นขั้น 5 ส่วน Guardian เนี่ยเป็น 3 แต่ว่ามีพ่วงมาอีก 1 ก็คือ Handicraft นะครับ ก็เลยเป็น 3 1 นะฮะ ประมาณนี้นะครับว่าก็คือ basic มาก ๆ เลยก็คือเราสามารถยัด gem ให้เราสามารถใช้ได้ที่เพิ่มความสามารถที่เราต้องการออกมาได้มันก็จะมีหลายแบบครับแล้วทำเป็นบิวได้ แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องบิวมากขนาดนั้นนะครับในวิดีโอนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แล้วคุณอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเราจะเอาประดับมาจากไหน หรือว่าพวกของในจะ craft ได้ยังไง ก็ง่ายๆครับ ของก็คือคุณสามารถน่าจะรู้หมดอยู่แล้วนะครับ ก็คือฆ่า monster ครับ monster ส่วนมากในระดับในเวลาเราอยู่ใน end game เนี่ยมันจะ drop ของเพิ่มเป็นของพิเศษขึ้นมา ที่ทำให้เราได้รับของที่จะช่วยในการพัฒนาตัวละครเราต่อไปครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือชาตุคาบราตัวนี้แล้วกันครับชาตุคาบราตัวนี้ 4 ดาวนะฮะ ก็คือเราจะได้เป็นชิ้นส่วนธรรมดา2กับ 2 ก็คือเป็น 4 ชิ้น แล้วก็ได้ gem เกราะ gem อาวุธ 3 รวมเป็น 3 ชิ้น ก็คือถ้าเราฆ่ามอนตัวนี้เนี่ย เราจะได้ของรางวัลตรงนี้เป็นเพิ่มพิเศษออกมา นอกจากที่เราจะได้จากทำ quest เสร็จแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าวิธีฟาร์ม gem หรือฟาร์มประดับอะไรที่มันดีที่สุดเนี่ย เราควรจะเลือก monster ที่มีประดับหรือ gem ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างคือตัวนี้เลย Rathian 4ดาวนะครับ ตรงนี้เลยก็คือได้ gem ขั้น 5 3 ชิ้น แล้วก็ได้ขั้น 4 2 ชิ้นนะฮะ อย่างนี้ก็ถือว่าดีค่อนข้างดีสำหรับคนที่เพิ่งเล่นจบนะครับ ขอเน้นอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเล่นจบ monster แบบนี้มันจะคุ้มมากสำหรับคนที่เพิ่งเล่นจบ เพราะมันหมายความว่ามันจะไม่ค่อยยากมากดูจากดาวสีม่วงนะครับ มันจะไม่ค่อยยากมากแล้วก็จะได้ของรางวัลที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ไปฟาร์ม monster ที่ทำให้เราทำเกราะก่อนนะครับ หรือว่าเกราะเพราะว่าในปัจจุบันหลังจากคนที่เพิ่งเล่นจบมาเนี่ยเกราะที่เราใส่อยู่อาจจะยังเป็นเกราะ low rank หรือว่าเกราะขั้นต่ำนะครับ ถ้าเราเล่นจบแล้วเนี่ยเราจะเข้าhigh rank ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปฆ่า monster เราก็ควรจะสามารถได้รับของที่ทำให้เราได้เกราะที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์ม monster ที่มีเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันดูรอมโปโปโล4ดาวตัวนี้แล้วกันนะครับ มันได้รับของพิเศษก็คือได้ชิ้นส่วนระดับสูง 3 กับ 3 เป็น 6 ชิ้น ซึ่งค่ามอนตัวนี้หมายความว่าเราได้ชิ้นส่วนพิเศษ 6 ชิ้นเลยเนี่ยมันถือว่าคุ้มมากเลยใช่ไหมครับ เราก็เลยควรจะโฟกัสอะไรแบบนี้มากกว่า แล้วถ้าหากคุณถามว่าแล้วแต่ว่ามอนตัวไหนก็ไม่มีตัวไหนดีเลย เราควรจะทำยังไง เราควรจะทำยังไงดีนะ วิธีง่ายๆเลยครับ ก็คือไปนอนเลยครับ เข้าเต็นท์ตัวเองเนาะ อ่ะ ย้าย map มานะครับ ก็คือนอนครับผม นอนก็คือจะมี 3 แบบเนาะ ผมจะขออยากจะเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกมนี้ Monster Hunter Wilds มันจะมีระดับอากาศ 3 แบบ ก็คือโหมด Plenty Plenty Fallow แล้วก็ Inclemency ครับ Plenty เนี่ยก็คือช่วงหลังฟ้าผ่าช่วงหลังพายุนะครับ Fallow นี่คือช่วงผ่าน Plenty ไปช่วงไปนานแล้ว หรือกำลังจะช่วงใกล้เข้าพายุนะครับ แล้ว Inclemency คือระหว่างพายุครับผม Monster ระดับยากหรือ Monster ระดับ Epic ระดับ Monster ระดับEpic ของแต่ละ map เนี่ย มักจะเกิดช่วง Inclemency นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากจะฟาร์ม monster ยากๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ควรจะเลือก Inclemency แล้วก็เลือกเวลาอะไรก็ได้ครับ เวลาไม่สำคัญมากขนาดนั้นนะฮะ
Whoa.
หลังจากนอนเสร็จแล้วเนี่ย
From the others.
จะสังเกตได้เลยว่า monster จะไม่เหมือนเดิมแล้วครับผม เพราะว่าเวลาผ่านเราก็สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะได้แบบไหนนะครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้ว นี่คือวิธีรีเซ็ตครับผม แต่ผมอยากจะขอบอกก่อนนะครับว่า monster อย่างเช่นเรดาวสำหรับคนที่เพิ่งเล่นจบยังจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น monster ระดับดาวสูงครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องมี HR หรือว่า Hunter Rank ค่อนข้างสูงก่อนถึงจะเลือกเล่นได้ เพราะอย่างที่สังเกต เพราะว่าไม่งั้นมันจะข้ามพลังมากเกินไปครับผม แล้วคนอาจจะถามว่า ถ้าหากว่าเราข้ามมอสไปแล้วเนี่ย ข้าม monster ไปแล้วเนี่ย มันมีวิธีจะลง monster ตัวเดิมอีกรอบหนึ่งไหม เพราะว่าของรางวัลมันค่อนข้างดี มีครับผม ก่อนอื่นเข้าไปคุยกับเอลมานะฮะ แล้วก็เลือก Field Survey History ครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่า ดูได้เลยว่าเราได้ของรางวัลอะไรจากในตรงนี้เลย จาก monster ที่เราเพิ่งล่าสุด 14 ตัวนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมอาจจะชอบ ตัวนี้ผมสามารถกด save อีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ลงเพิ่มเติมได้อีกเลย 3 รอบนะครับ สมมติถ้าผมอยากลงตรงนี้ แล้วผมก็ลงเพิ่มหมดแล้วเนี่ย3ตัวเนี่ย ก็คือหลังจากนั้นจะหมดแล้ว แต่นี่คือจุดที่เวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย มันจะมีคุณค่ามากขึ้น ก็คือเพื่อนก็คือสามารถฟาร์มกับเราได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คือช่วยกันเลือก survey มาช่วยกันเลือก investigation มาให้ช่วยได้ของรางวัลที่ดีที่สุดมาช่วยเหลือกันนะครับผม ประมาณนี้ อย่างเช่น ของพวกนี้ใน gem พวกนี้ที่ผมเห็นเนี่ย ของตัวนี้นะครับ Arcwell เนี่ย มีของรางวัลเยอะมากเลย ผมยังไม่เล่น เพราะผมรอเลยเก็บไปเล่นกับเพื่อนเนาะ <laughs> แล้วให้เพื่อนมันได้ของรางวัลตามนะฮะ แล้วผมก็เกาะมันไปกินอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีฟาร์ม gem ง่ายๆนะฮะ จริงๆแล้วมันมีอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คืออาวุธ Rathian นะครับ แต่ว่าอาวุธ Rathian เนี่ยมัน ค่อนข้างมีลึกซึ้งนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันมาก เพราะว่ามันมีข้อมูลเยอะไปนิดนึงนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้เกี่ยวกับอาวุธ Rathian มาเหมือนกันว่าควรวิธีฟาร์มยังไงให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอคลิปนี้นะฮะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่อยากรู้ก็คือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมรอตอบนะฮะ